สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาทำคลิป Free Fire อีกแล้ว ซึ่งยอดวิวพี่น้อยว่าทำยังไงพี่ วันนี้พี่ก็เลย จะว่าจะไปทำความลับจะไป บอกความลับน้องๆ เกี่ยวกับเกาะสวรรค์ใหม่ที่ท่าตกปลาซึ่ง GM ไม่ได้บอกเราเรื่องนี้ไว้นะคะ แต่ทุกคนคงคิดว่าพี่มันจะมีจริงเหรอสิ่งที่พี่พูดมันไม่ค่อยเชื่อถือได้ มันก็เชื่อถือไม่ค่อยได้จริงๆเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นจริงค่ะ พี่ไปมาแล้ว2 รอบค่ะ
โอเคครับ รู้สึกว่าทางตรงนี้ผมงงอยู่นะ เดี๋ยวผมไป ขุดเหล็กไอ้เนี่ย
นี่จะเป็นแมปเกาะสวรรค์ใหม่เท่านั้นนะคะ
ต้องขุดเหล็กต้องขุดเหล็กที่นั้นนะ โอเค ไปดีกว่า โอเคครับ ต้องไปเผาเหล็กแล้วก็นอน โอเคครับ น่าเบื่อมาก เดี๋ยวผมสร้างซับซ้อนมีสามชั้น ชั้นแรกก็ซับซ้อน ธรรมดาชั้นสองซับซ้อน
ตอนนี้พี่ก็ได้อยู่ที่ท่าตกปลาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าพี่เจอขวด เพราะฉะนั้นเราจะอ้อมทิศนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่พี่ เจอขวดได้แล้วนะคะ น้องๆ ตอนนี้จังหวะวงกินนะคะ พี่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อจะได้รีวิว ตอนนี้เป็นจังหวะวงกินยังไม่เท่าไหร่
ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ
แต่ถ้าเราอยู่ในวงนี่แหละเป็น กดใช้ค่ะ หาขวดแถวๆตรง ริมชายหาดแล้วกดใช้ค่ะ เพราะว่าบนแมปมันไม่มีหรอกต้องหาริมชายหาดค่ะ ตรงท่าตกปลาริมชายหาดเท่านั้นนะคะ
ผมขุดบันไดผิดพลาดครับผมไปรู้
เราจะรีบฟางอย่างเร่งด่วนค่ะ
โอเค โคตร ไอ้น้อง ภารกิจหาเพชร เพชรในเกมนี้มันหายากแท้วะ ในเกม Survival ครับ ขุดลงไปใต้น้ำก็หาเจอแล้ว
ยาม
ยังร้อนขนลุกว่ะขนลุกขนลุก
แล้ว
ผมขออนุญาตปิดเสียงเกมแล้วกันนะ โอเคครับ ตักคอส ขุดจนกว่าพี่
พี่จะแพ้หรือชนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาล่ะทุกคนก็ยังดีได้ที่3
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็สติ๊กมา
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ เอาค่ะสำหรับใครที่กำลังหาแอปที่เอามาไว้อัดหน้าจอแบบพี่ แนะนำแอปดีๆค่ะ Mobizen
ใช่มันชื่อว่าโม บีซัมถูกต้อง
ซึ่ง เขาได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรกับกล้องยังได้เลยค่ะ สำหรับแค่นี้พอแค่นี้ค่ะ